بسم الله الرحمن الرحيم.
ประเด็นต่อมา สตรีหนึ่งคนถ้ามีสามีมากกว่าหนึ่งคน สตรีคนนั้นจะอยู่กับสามีคนไหน ใจเย็นนะ เข้าใจคำพูดผมนะ สตรีมีสามีมากกว่าหนึ่งคน อิสลามให้ผู้หญิงมีผู้ชายมีสามีมากกว่าหนึ่งคนได้ไหม เขาห้ามในเวลาเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าสตรีแต่งงานผู้ชายก็เกิดหย่าไปสตรีแต่งงาน สามีเกิดเสียชีวิต สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมุติว่าหย่าแล้วแต่งหย่าแล้วแต่ง หรือแต่งกันแล้ว สามีเสียชีวิต นะครับแล้วก็แต่งคนใหม่ แล้วก็เสียชีวิตแล้วแต่งอีกคนหนึ่งสมมุตินะครับ จนกระทั่งอยู่กับคนที่สามแล้วนางก็เสียชีวิตคำถามว่า ภรรยาคนนี้จะได้อยู่สวรรค์กับสามีคนไหน มีสามทัศนะด้วยกัน ทัศนะแรกบอกว่ามุสลิมะผู้หญิงคนนี้ภรรยาคนนี้เลือกจะอยู่กับสามีคนไหนก็ได้ ทัศนะนี้ถือว่าไม่มีหะดีษไม่มีหลักฐานมารองรับ ทัศนะที่สองบอกว่า นางอยู่กับคนที่ มีอีหม่านสำหรับเขา คนที่มีอีหม่านอยู่ในร่องรอยของศาสนา ก็จะได้อยู่กับสามีคนที่มีอีหม่าน ทัศนะนี้ไม่มีหะดีษกำกับไม่มีหลักฐานกำกับ แต่ทัศนะที่สามมีหะดีษหลักฐานกำกับก็คือ ภรรยาจะมีสามีกี่คนก็ตาม สุดท้าย ภรรยาจะได้อยู่ร่วมกับสามีคนสุดท้ายครับ ยกตัวอย่าง มุสลิมะคนหนึ่งแต่งงานกับนายก เสียชีวิต ถือว่านายกคือสามีของนาง นางกอก็แต่งงานกับสามีคนใหม่ เสียชีวิต ก็แต่งกับคนที่สาม พอแต่งงานกับคนที่สาม นะครับเสียชีวิตทั้งคู่ อย่างนี้สมมุติอย่างนี้ก็ได้ หรือภรรยาเสียชีวิตก่อนหรือสามีเสียชีวิตก่อนและนางก็ไม่ได้แต่งงานกับใครอีก แบบนี้ หลักการของศาสนาบอกว่านางจะอยู่กับสามีของนางในสวรรค์คนที่สาม หรือนางเนี่ยแต่งผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งสามีของนางก็เสียชีวิตนางก็เลยครองความเป็นโสดไม่ยอมแต่งงานใหม่ ในสวรรค์นางก็จะอยู่กับสามีคนแรกและคนเดียวของนาง หลักฐาน ท่านฮุไซฟะบอกว่า กอลาลิอิมรออะติน ท่านฮุไซฟะก็กล่าวกับภรรยาของเขาฮุไซฟะนี่เป็นซอฮาบะห์นะครับ อินซัรกีอันตะกูนีซาวยาตีฟินญันนะห์ หากว่าเธอจะ มีความสุข นะความปิติยินดีที่จะแต่งงานกับฉันในสวรรค์เป็นภรรยาของฉันในสวรรค์ฟาลาตะซาวะนี ฟาลาตะซาวะจีบะดีเธออย่าแต่งงานกับใครหลังจากฉันโดยเด็ดขาด ฮุไซฟะห์ว่า ฮุไซฟะห์บอกกับภรรยาบอกว่าภรรยาจ๋า ถ้าเธออยากจะอยู่กับฉันในสวรรค์เธอห้ามแต่งงานกับใครหลังจากที่ฉันเสียชีวิต ทำไมอ่ะ ฮุไซฟะห์ก็เลยบอกว่าฟาอินนัลมารอะตาฟินญันนะห์ แท้จริงสตรีจะอยู่ในสวรรค์ลีอาคิริอัซวาจิฮาฟิดดุนยา เธอจะได้อยู่กับสามีในสวรรค์คนสุดท้ายของเธอของโลกดุนยา ฟาลิซาลิกะฮารุมะอะลาอัซวาญินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเหตุนี้เองภรรยาของท่านรอซูลจึงไม่ถูกอนุญาตให้แต่งงานกับชายใดหลังจากนบีเสียชีวิต ท่านหญิงไอชะห์นบีเสียชีวิตเนี่ยยังประมาณอายุ18เองเลยครับ เป็นสาวรุ่นเลยแต่ท่านหญิงไอชะห์แต่งงานกับใครไหมไม่ ถูกห้าม ภรรยาของท่านนบีถูกห้ามแต่งงานกับใครโดยเด็ดขาดเพราะบรรดาภรรยานบีจะได้อยู่ในสวรรค์กับท่านนบี อันยังเกียนะบะดะฮูลิอันนะคุนนะอัสวายุฮูฟินญันนะห์ เพราะว่าบรรดาภรรยานบีนั้นจะได้อยู่กับท่านนบีในสวรรค์ ภรรยานบีจึงถูกห้ามแต่งงานกับใครเลยนั่นคือภรรยานบี ฉะนั้นท่านฮุไซฟะห์ก็เลยบอกกับภรรยาของท่านว่า อย่าไปแต่งงานกับใครนะถ้าหากว่า ฉันเกิดเสียชีวิตก่อนเธอ อ่ะวันนี้สามีกลับไปบอกภรรยาที่บ้าน นะ ไปบอกภรรยาเลยว่าเธอจ๋า วันนี้ไปฟังบรรยายมา ถ้าฉันตายก่อนเธอจะแต่งงานกับใครนะ ภรรยาก็เลยบอกเลยว่าไม่แน่ <laughs> ถ้าบอกแล้วไม่แน่นี่บรรลัยจักรละ <laughs> วันนี้ภรรยาเนี่ยกลับไปบอกสามี อ่ะสามีจะรักเธอนะถ้าเธอไปเลยไปก่อนเนี่ยฉันจะไม่แต่งงานกับใครละ สามีไม่ได้มาฟังก็บอกอ้าวทำไมอ่ะ เอาก็นบีบอก ว่าถ้าอยากอยู่กับภรรยาสามีคนไหน ในสวรรค์ให้สามีคนนั้นเป็นคนสุดท้าย ของเขาของนาง บนโลกดุนยานี้ อีกหะดีษหนึ่งมาย้ำเลย อายุมัมรออะสตรีคนใดก็ตาม แต่ว่าตัวเฟียอันฮาซายูฮาภรรยาสามีของนางเกิดเสียชีวิต ฟาตะซาวะยัสบะดะฮูฟะฮิยะลิอาคิริอัซวาญิฮะ แล้วก็นางถ้านาง นะครับแล้วก็นางแต่งงานนะหลังจากนั้นนะครับ ถือว่านางนั้นจะได้อยู่กับภรรยาสามีของนางคนสุดท้าย ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีน้ำหนักมากที่สุดและที่สำคัญคือมีหะดีษรองรับ ก็เลยอยากบอกพวกเรานะครับว่า อยากอยู่กับภรรยาของเราไหมนะฝ่ายชาย ถ้าไม่อยากอยู่ <laughs> กลับไปหย่าซะแล้วก็แต่งคนใหม่ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็ไปคุยนี่ตัวเอง ผมไม่รู้ที่นี่เรียกยังไงนะ ตัวเอง เดี๋ยว อยู่ด้วยกันด้วยนะในสวรรค์นะ ทำไมอ่ะไม่อยากอยู่สมมติเขาภรรยาบอกไม่อยากอยู่ไม่อยู่ไม่ได้นบีว่าไง สามีคนสุดท้ายบนโลกดุนยาจะอยู่ด้วยกันในสวรรค์ ฮ่า ภรรยาบอกได้ นะ พรุ่งนี้อย่าฉันมา <laughs> โอ้สุดยอดครับ ทำให้เรารักสามีของเรามากขึ้น สามีก็จะรักภรรยาของเรามากขึ้นว่าบนโลกดุนยาเนี่ยช่วยกันตักช่วยกันเตือนช่วยกันปลุกช่วยกันทำมาหากินนะแล้วก็สร้างครอบครัวมาด้วยกันไอตอนที่จนก็จนมาด้วยกันพอ มีฐานะดีหน่อยก็ดีมาด้วยกันอัลฮัมดุลิลละห์คนสุดท้ายภรรยาจำไว้เลยนะครับสามีคนสุดท้ายของเราบนโลกดุนยา คือบุคคลที่จะอยู่กับเราในสวรรค์ นะจำไว้เลยนะ